ผิวหน้าเนี่ยสว่างขึ้นจริงๆนะคะ ไปกินคอลลาเจนตัวไหนก็กลับมาตายรัง ผิวก็แบบฉ่ำ glow มาก Good morning ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแพรจะมาทำคลิป Get Ready with me ออกไปเที่ยวคาเฟ่นะคะ แต่ว่าตอนก่อนออกไปคาเฟ่วันนี้เดี๋ยวแพรก็จะมาแชร์ trick เตรียมผิวสวยกันนะคะ โดยสิ่งแรกที่แพรจะทำในวันนี้นะคะก็คือดื่มน้ำค่ะ เราควรจะดื่มน้ำวันละ สองจุดห้า ลิตรนะคะ เพื่อผิวพรรณที่เปล่งปลั่งของเราและก็เพื่อสุขภาพที่ดีของเราด้วยค่ะ สดชื่น ต่อไปค่ะ อันเนี้ยเด็ดมาก ตอนนี้แพรกินอันเนี้ยก็คือสุดปังมากที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงนี่ เป็นมะเขือเทศอัดเม็ดของ Glory นะคะ ช่วงเนี้ยคือแพรบ้ากินตัวเนี้ยหนักมากๆ เพราะว่า เนี่ยตอนเนี้ยก็คือเวลาเราอายุ ยี่สิบห้า อัพขึ้นไปแล้ว แพรก็อยากจะดูแลผิวพรรณบำรุงผิวเรามากขึ้น เพราะว่าอย่างตอนนี้ก็คือแบบว่า ตีนกาขึ้นแล้วอะแล้วปกติเนี่ยโดยนิสัยของแพรเนี่ยแพรเป็นคนที่นอนดึกไปจนถึงแบบนอนเช้าเลย และอย่างแต่ก่อนอย่างเงี้ยคือทำยังไงหน้าก็ไม่โทรมสิวก็ไม่ขึ้น แต่ตอนนี้ก็คือ มันไม่ใช่แล้วอะสองอันเนี้ยคือเด็ดจริง และอันเนี้ยมันก็คือน่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นแบบสายพันธุ์เดียวกับเซลล์ผิวเราเลย แล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วคือสองตัวเนี้ยมันเป็นอาหารผิวนะ มันไม่ใช่อาหารเสริม แล้วอย่างเจ้าของแบรนด์ Glory เนี่ย ตอนแรกเขาก็ทานอาหารเสริมแล้วเขาแพ้ แต่ว่าตัวเนี้ยก็คือสามารถทานได้ ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆด้วยนะคะ ไปกินคอลลาเจนตัวไหนก็กลับมาตายรังที่สองอันนี้สำหรับวิธีการกินนะคะ แพรจะกินอันนี้สีชมพูสองเม็ดตอนเช้านะคะ แล้วก็อันนี้สีส้มที่เป็นมะเขือเทศอัดเม็ดตอนเช้าอีกสองเม็ดกินคู่กันนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยที่เป็นมะเขือเทศอัดเม็ดเนี่ยหนึ่งเม็ดเท่ากับกินดอยคำหรือว่ากินมะเขือเทศสามสิบสี่ผลนะคะ ก็คือไม่ต้องมากินดอยคำให้เสียเวลาเลย ถ้าแบบสำหรับบางคนที่กินยากด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกินอันเนี้ยแทนได้เลย ตอนเนี้ยแพรก็กินมาเกือบสองอาทิตย์แล้ว แพรก็รู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยสว่างขึ้นจริงๆนะคะ เนี่ยคือหน้าสดเลย ไม่กลับไปคล้ำแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคอลลาเจนเพียว แล้วก็เป็นแบบมะเขือเทศอัดลงเม็ดปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ glory official dot th นะคะ อย่าสั่งซื้อในพวกแบบ Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นของปลอมนะคะ เดี๋ยวแพรก็ขอตัวไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วต่อไปแพรก็จะมามาร์คหน้านะคะ ก่อนจะแต่งหน้าวันนี้ อยากให้แบบผิวมันดู สวยใส น่ารัก โชว์หัวถึกอีกแล้ว วันนี้แพรก็จะใช้มาสก์ของ Huxley นะคะ อันเนี้ยมันเป็นสูตร glow and brightness จะได้แบบหน้าสวยฉ่ำกันไปเลย อันนี้เวลาใช้ก็คือบีบๆให้ essence ข้างล่างมันมาผสมกับ essence ด้านบนที่เป็นแผ่นมาสก์นะคะ แล้วก็แกะมามาสก์ได้เลย เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ สิบถึงยี่สิบ นาทีได้เลยนะคะ แพรก็จะทิ้งไว้สัก สิบ นาทีแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวออกสาย ตอนนี้ก็สายมากแล้ว เราลอกออกมาแล้วแล้วผิวก็แบบฉ่ำโกลว์มาก
เสร็จแล้วก็ตบๆให้เนื้อครีมซึมเข้าผิวนะคะ ต่อไปค่ะแพรก็จะมาทาครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดเนี่ยสำคัญมากในการช่วยทำให้ผิวเราไม่หมองคล้ำแล้วก็ไม่แก่ก่อนวัยด้วยค่ะ ต่อไปแพรก็จะลงรองพื้นนะคะ วันนี้แพรก็เน้นอยากให้มันเป็นงานผิว เพราะฉะนั้นแพรก็จะลงเบาๆก็พอค่ะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำมาเกลี่ยให้ทั่วหน้านะคะ แพรใส่คอนแทคเลนส์ของแบรนด์นี้ค่ะ เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ที่สั่งไว้ให้นะคะ ต่อไปแพรก็จะใช้คอนซีลเลอร์แบบเอาแปรงมาเกลี่ยๆค่ะ เพราะว่าจะได้ลุคที่ธรรมชาติมาก เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรขอข้ามขั้นตอนการแต่งหน้านะคะ เพราะว่าวันนี้จะเน้นแค่แบบงานผิวอย่างเดียว
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวลงไปร้านคาเฟ่กัน ตอนนี้ก็สั่งกาแฟไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอกัน ตัวเอง กินอะไรคะ
สปาร์คกิ้ง
ฮะ
สปาร์คกิ้งอเมริกาโน่
หรอ อันนี้แพรสั่งน้ำมะนาวโซดามานะคะ เหมาะกับคนเปรี้ยวๆอย่างเรา
แพรเห็นมุมตรงหน้าร้านสวยดีก็เลยมายืนถ่ายตรงนี้ค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย